สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากเพจลองลงทุนนะครับแล้วก็วันนี้อยู่ในช่อง YouTube ของลองลงทุนนะครับวันนี้เป็นเนื้อหาพิเศษเกี่ยวกับเศรษฐีใหม่ที่เกิดหลังจากการเกิดวิกฤตครับจากการเกิดโรคระบาดโควิด -19 นะครับทั่วโลกนะครับในตอนนี้นะทำให้เศรษฐีหน้าใหม่นะครับผมแล้วก็เศรษฐีเก่านะครับมีการปรับเปลี่ยนกันนะครับเศรษฐีเก่านะครับที่เคยมั่งคั่งเคยประกอบธุรกิจได้นะครับผมในโลกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นธุรกิจดั้งเดิมหรือว่าธุรกิจที่เพิ่งเติบโตมาในช่วงไม่กี่ปีนี้นะครับก็เกิดการปรับเปลี่ยนนะฮะเพราะว่านะครับมีการหยุดชะงักของการใช้จ่ายนะครับหรือว่าการซื้อขายกันนะครับทำให้ตัวธุรกิจเนี่ยโดนฟอร์สนะครับแล้วก็ทำให้บางเจ้าหรือว่าบางธุรกิจเนี่ยล้มละลายกันไปเยอะมากเลยนะฮะแล้วก็ธุรกิจใหม่นะครับที่ได้ประโยชน์ในช่วงนี้นะครับก็สามารถเติบโตนะครับถือว่าเป็นโอกาสของเขาที่จะเติบโตตัวธุรกิจเนี่ยขึ้นมาใหม่แล้วก็เป็นเศรษฐีหน้าใหม่เดี๋ยวผมยกตัวอย่างตอนช่วงปี 2540 นะครับตอนช่วงก่อนนั้นเนี่ยเศรษฐีที่มั่งคั่งร่ำรวยนะครับผมในประเทศไทยบ้านเรานะครับผมก็จะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับพวกอสังหาริมทรัพย์นะฮะหรือว่าธนาคารหรือว่าบริษัทสินเชื่อต่างๆนะครับที่มั่งคั่งร่ำรวยกันมากแต่พอเกิดวิกฤตตอนช่วงนั้นนะครับบ้านเราเรียกว่าวิกฤตต้มยำกุ้งนะครับหลายๆคน น่าจะรู้จักอยู่แล้วนะฮะทำให้เศรษฐีที่ร่ำรวยนะครับผมในตอนนั้นเนี่ยต้องล้มละลายกันแล้วก็เรียกได้ว่าจากหน้ามือเป็นหลังมือกันเยอะมากๆหลังจากการเกิดวิกฤตครั้งนั้นนะครับผมผู้คนเนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับแล้วก็มีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามานะฮะทำให้ผู้คนเนี่ยรู้จักการใช้โทรศัพท์มือถือมากขึ้นนะครับเพราะนั้นตอนนั้นธุรกิจที่ได้ผลประโยชน์กับวิกฤตครั้งนั้นก็คือบริษัทที่ทำเกี่ยวกับทางด้านโทรศัพท์มือถือนะฮะตอนนั้นเนี่ยบริษัทที่เกี่ยวกับทำเกี่ยวกับทางด้านโทรศัพท์เนี่ยโตแบบก้าวกระโดดมากๆนะครับแล้วก็เกิดเศรษฐีหน้าใหม่นะครับในช่วงหลังปี 2540 ตอนนั้นนะครับและในช่วงวิกฤตนะครับตัวถัดมานะครับที่บ้านเราเรียกว่าวิกฤตซับไพรม์นะครับหรือว่าช่วงปี 2551 นะครับวิกฤตครั้งนั้นนะครับไม่ได้รุนแรงมากแล้วก็ทำร้ายเศรษฐกิจไทยมากนักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า จะเกิดในฝั่งทางด้านตะวันตกแล้วก็ทางด้านอเมริกาเป็นหลักนะครับแต่บ้านเราเนี่ยได้รับผลกระทบจากการเติบโตของธุรกิจนะครับที่ช้าลงนะครับหรือว่า GDP นะครับเติบโตช้าครับเพราะว่าตอนนั้นในอาเซียนของเราเนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยเราเติบโตเป็นอันดับต้นๆของอาเซียนเลยนะครับแล้วก็ปรับตัวลงลดลงมาเรื่อยๆจนมาเป็นอันดับสุดท้ายเลยส่วนหนึ่งครับเพราะว่านักธุรกิจต่างชาตินะครับย้ายการลงทุนไป ที่ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศที่เขาเปิดใหม่นะครับอย่างเช่นพวกลาวเวียดนามนะครับพม่ากัมพูชาต่างๆรอบบ้านเรานะครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือเขามีค่าแรงหรือว่าค่าใช้จ่ายในการลงทุนเบื้องต้นเนี่ยต่ำกว่าบ้านเราด้วยที่สำคัญครับเกิดจากปัญหา การเมืองภายในของบ้านเราด้วยครับตอนนั้นที่ทำให้เกิดวิกฤตตอนช่วงซับไพรม์แต่ในทางกลับกันครับตอนนั้นเนี่ยยังมีธุรกิจที่เกิดใหม่เยอะมากนะที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยธุรกิจการท่องเที่ยวพวกอุปโภคบริโภคในประเทศของเราเนี่ยบูมมากๆแล้วก็โตแบบก้าวกระโดดเลยเพราะฉะนั้นนะตอนนั้นจะมีการเปลี่ยนถ่ายของเศรษฐีหน้าใหม่นะครับที่จากรุ่นเก่าเนี่ยมาเป็นเศรษฐีที่ทำเกี่ยวกับทางด้านการท่องเที่ยวแล้วก็ธุรกิจอุปโภคบริโภคเป็นหลักครับถ้าหลังจากวิกฤตโควิด -19 นะครับอันนี้ต้องดูว่า เศรษฐีหน้าใหม่นะครับที่กำลังจะกลุ่มใหม่ที่จะเกิดขึ้นต่อไปนะต้องเป็นกลุ่มไหนแต่เท่าที่ดูนะฮะจากตลาดต่างประเทศนะครับหรือว่าอเมริกานะครับกลุ่มธุรกิจนะครับที่โตแบบก้าวกระโดดหรือว่า exponential เลยนะฮะก็จะเป็นกลุ่มพวกเทคโนโลยีนะครับแล้วก็ดิจิตอลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Amazon นะครับเป็นเว็บไซต์ซื้อขายสินค้าออนไลน์นะครับที่อเมริกานะฮะแล้วก็ Facebook นะครับเป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับทางด้าน sociality นะครับการสื่อสารการพูดคุยกันนะครับแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการดูหนัง Netflix นะครับก็คือต้องใช้กันทุกบ้านเลยนะครับพวกนี้นะครับเป็นบริษัทเทคโนโลยีนะครับที่โตแบบก้าวกระโดดเลยนะครับแบบ exponential นะฮะคือมีการทำราคาที่เป็น all time high ตลอดเวลาเลยนะครับหลังจากที่ผมเห็นมานะครับหลังจากช่วงโควิดมาเนี่ยก็ราคาปรับขึ้นตลอดเวลาเลยเพราะว่าคนอยู่บ้านเนาะดูหนังซื้อขายสินค้าใช้บริการของเขาตลอดเวลานะฮะเขาก็จะได้รับสัมปทานในเรื่องนี้ไปและส่วนของบ้านเรานะครับเท่าที่ผมเห็นธุรกิจที่ได้รับประโยชน์จากช่วงการเกิดวิกฤตโควิดนะครับยังเป็นธุรกิจที่เป็น ธุรกิจดั้งเดิมอยู่อย่างเช่นพวกการซื้อขายสินค้าที่เป็นอุปโภคบริโภคต่างๆนะครับแล้วก็พวกของกินปัจจัยพื้นฐานเนี่ยครับก็คือยังอยู่ได้แล้วก็เติบโตมากขึ้นเรื่อยๆและธุรกิจอีกอันนึงนะครับที่ผมเห็นว่าเฮ้ยขายดีมากแล้วก็ต่างชาติเนี่ยต้องการมากๆก็คือบ้านเราจะมีบริษัทที่เขาผลิตถุงมือยางนะครับขายเนี่ยอย่างเช่นของศรีตรังนะครับอันนี้ก็เขาก็เปิดบริษัทลูกเนาะที่เอาเข้าตลาดอีกอันหนึ่งนะครับซึ่งตัวถุงมือยางเนี่ยของเราโตเป็นอันดับ3ที่เราเป็นสามารถผลิตแล้วก็กระจายสินค้าขายสินค้าให้กับทั่วโลกได้เป็นอันดับ3อันดับ4เลยนะครับรองจากพวกเวียดนามนะครับแล้วก็มาเลเซียแต่ถ้าหลังจากที่โควิดจบลงแล้วนะครับผมบริษัทที่ได้รับประโยชน์จริงๆนะครับเราจะต้องมาดูอีกทีนึงเนาะว่าใครจะได้รับประโยชน์จากช่วงนั้นจริงๆแล้วเทรนด์ตัวธุรกิจทั่วโลกแล้วก็ในไทยจะเป็นยังไงนะครับการรับไม้ต่อนะครับของตัวเศรษฐกิจในช่วงต่อไปเนี่ยจะเป็นยังไงเราอาจจะต้องมาดูกันแล้วก็มาอัปเดตกันนะครับผมเรื่อยๆนะฮะและเพื่อนคนไหนที่ชอบเนื้อหาดีๆนะครับได้แนวคิดดีๆจากเพจของเรานะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe ให้ทางเพจด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดข้อมูลแล้วก็คอนเทนต์ดีๆจากเพจลองลงทุนของเรานะครับผมยังไงขอบคุณครับ